ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนครับโดยกิจกรรมนี้ชื่อว่า Lamphun Go Green ที่ว่างสร้างอาหารหนุนปลูกผักสวนครัวพืชกินได้สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณบ้านพักในอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่ครับร่วมกิจกรรม Lamphun Go Green ที่ว่างสร้างอาหารโดยการปลูกพืชผักสวนครัวเช่นผักสลัดผักกาดผักคะน้าผักชีต้นหอมและผักต่างๆครับตามนโยบายผู้นำต้องทำก่อนครับ
จากนั้นนะคะได้เข้าไปเยี่ยมชมครัวเรือนต้นแบบปลูกผักสวนครัวที่บ้านนางจำเนียนขันธรรมค่ะอยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 5 ตำบลบ้านป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่งรวมถึงเข้าเยี่ยมชมฟาร์มม้าขาวและปลูกผักสวนครัวที่อภิวัตฟาร์มบ้านห้วยแทงตำบลป่าพูอำเภอบ้านโฮ่งซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นค่ะในการใช้ที่ว่างสร้างอาหารและเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีกทั้งยังเป็นการหนุนการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคเองลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือนสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด -19 นี้ด้วยนะคะ ปลูกผักกินเองนะคะเขาบอกว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะที่สำคัญเป็นผักปลอดสารพิษด้วยดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ ครับ นะฮะนายอำเภอก็ปลูกไว้บริเวณบ้านพักของตนเองเลยนะฮะ
ค่ะ